หอมแก้มก่อนมา
ไปหาลุงก่อน
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพา
ฮะ
ฮะ
ไปนะฮะ
แม่ไม่ให้ไป
อ๋อแม่ไม่ให้ไป
แม่แม่จะไปเลยแล้วจะอยู่กับใครแม่ไปไปที่บ้านอ่ะ
วันนี้เราจะเดินทางไปสี่กอ
หนูไม่ให้ไป
อ๋อแม่ยังไม่ให้ไปบอก
ไปเจี๊ยบไปเล็กไปพาพาไปหาพี่จอยเลย
อ๋อ
ไปเร็วๆไปเร็วไปหาลุงก่อน
พาไปหาพี่
เออไปเร็ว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 ไป
เออนั่นแหละใครจะไปต้องไปหาลุง
เร็วไปหาลุงก่อน
จ้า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 
อืมนั่นแหละไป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 
ไปขออนุญาตลุงก่อนดิ
ไปหาพี่พลอยหาพี่จอยแล้วมั้ง
ไปขออนุญาตลุงก่อนเร็ว
วางไม้ก่อนนู้น
เออเออเออ
มาทำมาทำใหม่
<laughs> อืม
ไหนบอกลุงยังไงลูก
มาทำไม
ไปหนูไปด้วยได้ไหมคะ
เอาที่หมา
โอ้
หมาอะไร
เออ
หมามินเนาะ
ไหน
อื
มิน
โอ้ยมันไม่ได้กัดเรานะ
ม
มินคะ
หมาอะไร
มินขอขออนุญาตไปด้วยได้ค่ะ
โอ้ยจิ้มตาแล้วคนขับรถตาบอดแล้วไปไม่ได้แล้ว
<laughs> ก่อนจะตีหมาจะโดนตาคน
คุณทำ
ไปหรอก
คุณทำก็ได้เงินเล็กน้อยสองคนเลย
เราอยู่นี่ก็ได้เหรอเป็นยังไง
ของคุณทำแบบได้
เดี๋ยวเขาก็เอามาให้กินแล้ววันเสาร์
สีเท
อืม
เมื่อก็สีเทหักขัน เอาทิ้งซะลูกไม้น่ะ
ผู้ไต่ผู้ไต่ผู้ไต่
คอนเมื่อเขาก็สี ทิ้งทิ้งทิ้งไม้นะลูก
ผู้ไต่เดี๋ยวนะผู้ไต่มันไต่จากตัวไหนผู้ กางเกง
เอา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 เขินละเขินละเขินละ
เอ้า
สวยๆมีแค่นี้บอกชุดสวยนั่น
ไปไปนั่งไปไปนั่งไป ไปนั่งไป
ฮะ ชุดสวยมีแค่นี้บอก
ไม้สกปรกรู้สึกจะเคยมีมีแมวเยี่ยวใส่นะ
เออเหม็นด้วยลูก
ไว้
ไอ้มีบุญนะมันเยี่ยวใส่
เอาไปทิ้งแล้วไปทิ้งก่อน
ซักแล้ว
ไปทิ้งตรงไหน
ซักแล้วค่ะบอกเลย ซักแล้วค่ะ
<laughs>
กินข้าว
โอ้วันนี้สมาชิก
เออ
หอม
ร่วมเดินทางไปกันเยอะนะเนี่ยนะฮะคุณตุ๊กกี้มาถึงกี่โมงกี่ทุ่ม
มาถึงสี่ทุ่มกว่าค่ะเมื่อกี้
มาถึงสี่ทุ่มกว่าแล้ว
ค่ะ
เสื้อแดงแล้วครับ
เออ
สามทุ่ม
สี่ทุ่มไล่เลี่ยกัน
ทุกวันเสาร์อาทิตย์เราจะมีเพื่อนนะฮะเข้ามาร่วมทีมนะครับกันเยอะขึ้นเนาะนะฮะ คึกคักแต่เช้าเลยนะเตรียมออกเดินทางนะครับ
อ้าวมีน้อยขึ้นรถก่อนเลยบอกมีน้อยขึ้นรถเลยโอ้
น้อยขึ้นรถก่อนหมู่เลย
ฮะ
ย
เดี๋ยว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 
มีน้อย
ขึ้นรถก่อนหมู่เลย
อะไรกันอะไรกัน
โอ้โหเดี๋ยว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 
กลัวเขาไม่ให้ไปเหรอนะ
เขาไม่ให้ไปแล้วขึ้นรถก่อนเลย
อ้าอิ๊ว
โอ้ยกลัวเขาไม่ไปขึ้นรถก่อนเลยพี่น้อง
ว้ายอย่าไปด้วยว้าย
เอ้ยกลัวเขาไม่ไปนะ เอฟ ซี เอาแล
ไปรถ้ขึ้นรถคันไหนเราจะขึ้นรถคันนั้น
วมีน้อย
อ๋ออยากขึ้นอ๋อ
โอ้โห รถคันนั้นแวะเซเว่นเหมือนกัน
ของเราจะแวะบิ๊กซีนะ
ของเราจะแวะบิ๊กซีนะ
รถคันไหน ไปคันไหนไปคันไหน
ไปคันไหนไปคันไหน
ตัดสินใจก่อน
ไปคันไหนลูก
คิดคิดไปคันไหนดี
ไปคันไหนลูก ไปคันไหน
ของเราแวะโรบินสันนะ
อาชีพต้องขึ้นกับมินขึ้นกับมิน
อ๋อไปกับชี้ถ้าชี้ขึ้น
อ๋อ
ดู
คันไหนโอ้
โอ้
เกาะติดเลยเกาะติดสถานการณ์
โอ้โห
จะให้จะให้ชี้ขึ้นรถคันไหน
เออ
มิน
ขึ้นนะ
มิน ลงเซเว่นน่ะจัดหนักๆเลยได้ลูก
ไม่ไปไม่ไปแล้วเอาแล้วรถเขาคันนี้เขาก็เอาไปบอก
อืม
ใช่ค่ะใช่
โอ้เขาไปสองคันทุกที่ก็นี่แหละขึ้นไปนี่แหละไม่ต้องเอาไป
อืม
น่าจะไม่พอ
ไม่พอบอก
ใช่ค่ะ น่าจะไม่พอกัน
อืม
น่าจะไม่พอกันไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ซีเรียส
บินขึ้นรถไหนคะ โอ
อ้า
แล้วแล้วแล้ว
้
ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ไปขึ้นรถกับป้าตุ๊กกี้ล่ะไปไหม
อ้าว
วัน วันนี้กระเป๋ากระเป๋าของใครจะจ่ายเซเว่น ให้ใครจ่าย
ให้ใครให้ชี้จ้า
ชี้เออ
ไม่ มินไม่กินเซเว่นแล้วเพราะว่ามินอิ่มแล้วกินแป้งมาแล้วน่ะ ไม่ได้
ไม่ได้กิน
เอาไม่ได้โอ
กินเหรอดูดิดูดินะเด็กน้อยเนอะอ้า
้
จะไปหาใครเนี่ยจะไปสี่กอไปหาใครคะ
เออ
หาแม่จอย
อี
อี
พี่พลอย
เออแล้วไม่หาป้าแอนบอก
แล้วก็หาใครอีก อืม
อุ้ยพูดเก่งแล้วนี่
โพจอยของแม่จอย
เพราะ
อุ้ยป้าก็พูดเก่งแล้วดู
เพราะอะไรนะ
โพจอยแม่จอยพี่พลอย
อืม พูดชัดขึ้นแล้ว
อ๋อเพราะ
เพราะว่าโพ
โพะ
จอย
นี่คือว่าจอยแม่ออโพจอย
โพะ เออ
อืม
แล้วใครอีก
พี่พลอย
โอ้จำได้แต่แค่นี้เนาะ
พี่พลอย
หิวอ่ะ
โอ้พี่โ
พี่ตองด้วยเหรออ๋อพี่
พี่อาชี
อ
ตองด้วย พี่อาชิด้วย
โอ้พี่อาชีด้วย จ้าแล้วก็พี่แอนด้วยไหม
อืม
ไปไปกินข้าวไปไปกินข้าวไปกินข้าวก่อน
ไม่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  กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนป่ะ
กินข้าวก่อนลูกกิน
ไปไปกินข้าวก่อนลูกไปกินข้าวก่อนเดิน
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน
ทางแล้ว ไปกินข้าวก่อนลุงช่างยังไม่ไปหรอก
กินข้าวก่อนลูก
เอฟซี บอกว่า
ไปเราไปเอานะก่อนเอาอะไรก็เอา
เอฟ ซีบอกว่าถ้าใครไม่ไม่กินข้าวก่อนไม่ให้ไปสี่กอนี่เห็นไหม
ย่าชี้ไปเร็วไปไป
อืมเราไปกินข้าวก่อนไปด้วยกันนี่แหละ
เขาคอมเมนต์มาบอกแล้ว
ไป
นั่นโทรมาแล้ว
นั่น
อุ้ย
นั่นนั่นนั่น
เอฟซีโทรมา
พี่ปอยโทรมาเปล่า
โทรมาแล้ว
เอฟ ซี โทรมาบอกว่าให้น้องน้อง
ให้ไปกินข้าว
ไปกินข้าวก่อน
น้องให้ให้น้องแอดมินกินข้าวก่อน
อ้า
เฮ้ย
เอ้ย
ให้โทรมา
สายด่วน
อ้าย
สายด่วนจากใคร
หามี
โอ้พี่พลอยโทรมา
อ้าว
สายด่วนจากสี่กอ้
โอ ยเอ้
เอ้
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ย
อ้าวมาเห็นแล้ว
เออยิ้มใหญ่เลยนะพี่พลอยโท้รมา
เย
เราบอกพี่พลอยสิว่า
จับโทรศัพท์ลูก
มีน้อยจะไป
เขินอะไรเนี่ย
จับโทรศัพท์
โอ้โหพี่พลอยทำอะไร
อื ม อืม
นั่นพี่พลอยเขากินข้าว
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเปิดกล้องให้แป๊บหนึ่งลูก
เปิดแล้วเขาเปิดเป็นนั่นน่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เก่งจังอ่ะ
โอ้ยเขาเปิดเป็น
เปิดกล้องเอง
พี่พลอยกินข้าวแล้ว
เดี๋ยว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 
ดัน
อ่ะ
อ่า
โอ้โหสายด่วนสายด่วน สายด่วนเลย อืม
พลอยพลอยบอกมินน้อยกินข้าวก่อน
อืม
นั่น
เออป้าไปกินข้าวไปลูกไป
นั่นนั่นพี่พลอยบอกแล้วเอาลงมาลูกลงมาลงมาให้ป้าแอนจับจับแขนให้ก่อน
ป้าป้า ป้าลงมาลูกมา มามา มามาอ่ะอุ้มมา
ไม่ต้องเหรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ๋ออ่ะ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 
โอ้เขาลงเองเขาลงเอง เขาโตแล้วเขาโตแล้วป้าป้าป้าไปกินข้าว
อ่ะป้าพี่พลอยให้ไปกินข้าวก่อนโอ้นี่เห็นไหมเด็กดีต้องไปกินข้าวก่อน
โอ้โห โอ้โหพี่พลอยบอกไปกิน
เห็นไหมพี่พลอยบอกเชื่อเฉยเลยอะ
ตุ๊ก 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 พี่พลอยบอกให้กินข้าวรีบลงมาอย่างเร็วเลย
พี่พลอยบอกให้กินข้าวแล้ว
พี่พลอยบอกกินข้าวรีบลงมาทันทีเลย
พี่กำลังจะไปหานะพี่พลอย
โอ้สุดยอด
ดีใจ
พี่กำลังจะไปหานะคะ
ดีใจได้ยินเสียงพี่พลอย
ชี้ ชี้พี่พลอยบอกให้กินข้าวเขาจะมากินข้าวแล้วเนี่ย
สายตรงพี่พลอย
เอาอะไรดีไข่ดาวไหมลูก
กินข้าวกับไว
เออกินข้าวตัวไวๆ
มันจะไม่ไว
เอาไข่ดาวเนาะ
วันนั้นคุยที่โดนที่พี่โอมเขาบอกว่าอะไรเนาะ เดี๋ยวน้ำมนต์นี่แหละเขาไม่ใช่เด็กแล้วนะเขา
อืม
อะไรนะ อะไรนี่แหละเขาบอกว่า เขาโตแล้วอะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะเขาบอกเขาโตแล้ว
เออ เหมือนเขารู้เรื่องแล้วอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อสมัยเด็กๆเขาบอกเขาว่าสมัยเด็กๆเออ
อ๋อสมัยเด็ก
สมัยเด็กๆไม่รู้มาจากไหนคำพูดนี้
ๆสมัยเด็ก
น้ำมันก็จะบอกอ่ะอย่างกับตัวเองโต
พี่อมพี่อมนึกในใจเรียบร้อยแล้วเขียนฉัน
สมัยเด็กๆว่างั้น สมัยหนูเด็กๆอ่ะเขาก็เขาก็บอกเขาทำอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้
เออ
มี
นะ
เอ
สมัยเด็กๆ
แล้วเราก็ขำคำพูดเขาไม่ใช่อะไรว่า
อ
โตตอนไหนวะเนี่ย สมัยเด็กๆคนนี้ยังจำความได้อยู่เหรอ
สมัยเด็กๆ
คำพูดสมัยเด็กๆหาข้าวให้สองหลุมก็ข้าวเหนียวกับปลากระป๋อง
โอ้ย เดี๋ยวหนูไปหา น่ารักมากเลยนะฮะ
กินข้าวกับแม่จอย
อืม
แม่ใส่เกลือให้หนูหน่อยนะ ใส่เกลือให้หนู
คุยรู้เรื่อง
ใส่เกลือให้หนูหน่อยนะที่ว่า
อืมโอ้ยนะฮะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันแล้วนะครับผม
ถามถามพี่พลอยปิดเทอมหรือยังถามพี่พลอยสิ